สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์นะฮะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบนะฮะวันนี้เราก็ได้ มาลงพื้นที่นะครับพร้อมกับพี่ๆของทางศูนย์ส่งเสริมภาคสิบ นะฮะก็วันนี้เรามาสู่วิสาหกิจอะไรครับพี่
ชุมชุไอ้วิสาหกิจชุมชนไอ้กลุ่มมังคุดคุณภาพวังใหม่ครับ
อ่าครับผมครับผมที่นี่ทำอะไรพี่
ทำไอ้ คัดแยก คัดคัดมังคุดสวยเบอร์หนึ่งสองสามไอ้มันนะผิวมันแล้วก็มีดอกมีกาบมีมีหกหกชนิดนะครับ
ครับ ครับ หกชนิด
ครับหกชนิด
นะครับหกชนิดแล้วก็
โอ้ อืม
มังคุดอย่างเดียวหรือว่าอะไรพี่
มังคุดอย่างเดียวครับทำ
อย่างเดียวเลยเราคัดคัดไปไหนพี่คัด
ครับ คัดคัดเพื่อเพื่อไอ้หนึ่งสองสามเพื่อส่งขายส่งออก
ส่งออกอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับส่งออกอย่างเดียว
ครับผม
แล้วก็ไอ้เบอร์ ไอ้สี่ห้าหกนี่ขายในประเทศ
ขายประเทศ
ครับ
และปัญหาอุปสรรคของพี่เนี่ยของในการทำของกิจกรรมเนี่ยคืออะไรพี่
การคือการคัดแยกการคัดเลือกมังคุดผลมังคุดต้องใช้คนในตะกร้าแล้วใช้มือคัดเนี่ย
มือคัด
ครับใช้มือคัดคัดทีละลูกเบอร์หนึ่งสองสามผิวมันนะใช่ไหม
ครับ ครับ
มันมันช้า
อ๋อ
ถ้าเรามีเครื่องคัด
เครื่องคัด
มันก็จะเร็วขึ้นเครื่องคัดไอ้ที่ไอ้พัฒนาเนี่ยของของที่
ครับ อ๋อที่ที่เอ่อครับคืออยากได้เครื่องเครื่องทุ่นแรงในการคัดแยกมังคุดขนาดไซส์ใช่ไหมพี่
ที่บริ ครับได้เครื่อง ครับครับ ครับครับขนาดไซส์
นะครับเราเรายังไม่ถึงเรื่องผิวมันนะอันนี้เรื่องของไซส์ก่อนนะ
ครับครับเอาไซส์ก่อน
เอาไซส์ก่อนผิวมันเราคัดก่อนแล้ว
ครับ
นะฮะเราคัดด้วยสายตาคนก่อนนะจากนั้นเนี่ยเรามามองเรื่องของการคัดขนาดคัดไซส์แล้วกัน
ครับ ครับ
ว่าแต่ละไซส์เนี่ยเกรดไซส์ขนาดหนึ่งสองสามกัน
ครับหนึ่งสองสาม
นะครับก็เดี๋ยวเราอาจจะที่ปัญหาของกลุ่มก็คือเรื่องของการคัดแยกของไซส์ขนาดของมังคุดนะฮะ
ครับคัดแยกมังคุดครับ ครับ
เราก็ทำการออกแบบเครื่องคัดแยกมังคุดอ่าพอคร่าวๆให้ทางพวกพี่ๆดูก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาตัวเนี้ยไปทำการบ้านแล้วทำเครื่องเราก็เรามาติดตามกันกับวิดีโออีกรอบหนึ่งที่เครื่องสำเร็จแล้วนะแล้วก็มานำเสนออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ประมาณนี้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ